ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Chill Out Farm and Cafe ครับแล้วก็เดทของคุณเนี่ยรออยู่ข้างในแล้วซึ่งจริงๆแล้วเราจะให้เดททีละคนแต่ว่าอีกคนหนึ่งบอกว่ารอไม่ไหวเพราะฉะนั้น
ครับ หมายถึงว่าสองคน
สองคนรอบนี้คุณจะเจอสองคนนะครับสองคนก็คือหมิวกับโอปกติเคยไหมแบบสองคนพร้อมกันหรือว่า
ไม่เคยครับ
ไม่ไม่เคยไม่ถึงว่าแบบเดทไปกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่เคยนะ
ไม่เคยไม่ถึงว่า อ๋อไม่ไม่ไม่ครับ
แล้วอองตวนเคยไหมอองตวนสองคนเคยไหม
นะ ผมประจำเลยครับสองคนประจำเพราะว่าบางทีคนเดียวเรากลัวว่าคนเดียวถ้าเราไม่ไม่ชอบอย่างเงี้ยก็อีกคนนึงมัน
ไม่ตรงปกอะเนาะไม่ตรงปก
อะไรอ่ะ
<laughs> อะไรอะ
โจนมาผมก็ไปต่อครับอ่ะ
คำถามอะไรของมันวันนี้
สองคนเขาบอกว่าเขามีความฝันอยากจะเดทกับคุณและอยากจะเห็นมุมน่ารักน่ารักของคุณที่อยู่กับสัตว์
ได้ครับ
อ่ะเชิญคุณทอยครับเชิญเลยครับ
บรรยากาศแบบนี้นะครับเราก็อยู่ฮาราจูกุไทยแลนด์นี่แหละครับมีโซนร้านอาหารไทยแล้วก็มีอาหารญี่ปุ่นมีบรรยากาศสวยงามรวมถึง Chill Out Farm Cafe แห่งนี้ด้วยล่ะครับ อันนี้คือแฟนคลับที่ติดต่อมาอยากจะเดทกับทอยนะครับ
นี่รอนานไหมครับ
บ่ค่ะ
เป็นคนจังหวัดอะไรครับ
คนชัยภูมิค่ะ
อ๋อคนชัยภูมิอันนี้คนกรุงเทพใช่ป่ะครับ ทานอะไรไหมครับ
เห็นหน้าอ้ายก็
เป็นรายการเดทที่ โคตรไม่มีความส่วนตัวเลย
แล้วปกติพี่ทอยชอบสัตว์สัตว์อะไรอะคะ
ที่บ้านเลี้ยงหมาครับ ชอบหมาครับ
หนูก็หนูก็ชอบหมาโอ้ชอบสัตว์อะไรคะ
ต้องมาคุยตัวต้องมาคุยตัว
หมายถึงควายนี่แหละครับแต่เป็นภาษาอีสาน
ควาย
แม่นค่ะควายที่ไปไถนาหยังซี้ล่ะ
ครับครับครับ
ควายดำดำแฮ่งมัก
โอเคครับ
ที่บ้านหนูก็เลี้ยงหมาตัวหนึ่งค่ะ
พันธุ์อะไรครับ
บูลด็อก
บูลด็อกตัวใหญ่ๆเหรอ
ตัวบ่เนาะ เอาใจผู้บ่าวบ่เนาะนี่เนาะเฮาอะเฮ้ออย่างแรกที่หนูคิดฮอดหน้าเลยก็คือหน้าควายอย่างที่สองหน้าอ้ายทอยลอยมาเลย
อืมก็คือต่อจากควายก็เป็นผมเลยอ๋อโอเคครับ
แม่น
หนูขอไปเข้าห้องน้ำ
ได้ครับได้ครับ
ไปไปนั่งไปนั่งสงสัยเขิน
สองสาวสองสไตล์จะเลือกใครดีล่ะครับเนี่ย
ไงต่อครับ <laughs> ไงต่อพี่
เป็นไงบ้างครับคุณทอยครับ
ก็โอเคครับพี่
เริ่มต้นมาได้ดีไหม
ก็ดีพี่ก็ถามว่าแบบเขาชอบสัตว์อะไรบ้างอะไรเงี้ยน้องคนนี้น้องหมิวเขาชอบแบบว่าแนวแบบเป็นหมาเป็นแมวอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
ส่วนน้องน้องโอ
ครับ
ใช่ไหมเขาเขาบอกเขาเลี้ยงควายที่บ้านแต่ว่าเขาเป็นคนอีสานเนี่ยสำเนียงเขาก็จะแบบ
แต่เราก็อีสานนี่ใช่ปะเราพูดอีสานได้
ไม่ผมคนกรุงเทพครับแต่ผมเคยเล่นละครอีสานก็เลยฟังรู้เรื่องว่าแบบเขาพูดอะไรอะไรเงี้ย
อ๋อเล่นละครอีสาน แล้วตอนนี้เขาประทับใจยัง
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ไปเดินดูเลยตอนแรกว่าผมก็เลยจะถามว่าจะไปเดินดูข้างในหรือยังอะไร
แล้วถ้าสมมุติว่าสองคนนี้ชอบตอนนี้ชอบคนไหนมากสุด
เราต้องเลือกด้วยเหรอ
ไม่เราก็ต้องมันก็ต้องมีสิเพราะว่า มันเป็นเกมไงคือมาสองคนตอนแรกก็กะจะให้เดทแค่คนเดียวตอนนี้มาสองคนเราต้องเลือกดิเลือกยัง
ยังไม่เลือกงั้นยังไม่เลือก
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปอยู่ที่เดิมเดี๋ยวรอน้องเขาเดินกลับมาแล้วกัน
ได้ครับแล้วเราต้องทำอะไรต่อพี่
ก็เดี๋ยวรอน้องเขากลับมา สู้ๆ
ผมอยากได้หูฟังบ้าง <laughs> วันนี้นั่งอยู่คนเดียวแล้วเหมือนไม่
สู้ๆสู้ๆพี่ช่วยได้แค่นี้ตอนนี้
ครับพี่
ที่นี่มีสัตว์ด้วย
ใช่ครับ
พี่ทอยชอบที่นี่ไหมคะ
เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับ
แต่หนูชอบนะ
ชอบที่นี่
ชอบพี่
เฮ้ย
ไปดิครับได้ไหมครับ
หนูอยากจับกล้วยอะกล้วยอยู่ใส่เนาะ
มาคาเฟ่อยากดูควายบ้าไง
นะครับ
ตอนนี้ดูไม่ค่อยสวีทเลยนะครับอยากให้สวีทนะครับทั้งสองคนนะครับเป็นรายการเดทครัวสองข้างเลยได้ไหมครับ
ควงควงเดินฮะ
เออ
ไม่ได้
เอาแล้วเอาแล้ว
ทำไมควงอยู่คนเดียวควงด้วย
เอาแล้วเอาแล้ว
เดินระวังนะครับ
เอาก็เป็นห่วงหนูเลยเป็น
ไม่บอกทั้งบอกทั้งคู่บอกทั้งคู่ว่าเดินระวังเพราะว่าทางมันเล็กไง
เลือกยากเลยทีเดียวอีกคนหนึ่งก็สวยใสสไตล์คาวาอี้อีกคนหนึ่งก็สวยดีแบบชานเมือง
อะไรช้าช้าช้าไม่ทันไม่ทันไม่ทันอันนี้เร็วกว่า
ออกไปค่ะออกไปค่ะ
ใจ ใจเย็นนะครับ
อย่าขอเฟซอีกขอซองขอสองคนขอสองคน
จะมีไหมครับแฟนคลับที่จะมาตบตีแย่งชิงกันขนาดนี้
เออแต่ไม่ได้ตบกันใช่ไหม เดี๋ยวผมกันไว้ก่อนนะ
แต่ทอยเริ่มจะวางตัวลำบากทีเดียวเชียว
เอ้ยหมู น่ารักมากเลยอะ
ไอ้อ้วนครับไอ้อ้วนครับ ไอ้อ้วนครับอุ้มได้ไหมอุ้มได้ไหมอ่ะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
อีหมู
ไม่ชอบหมูหรอ
บอมาหมูมาควายอย่างเดียวยังมา อย่าให้ฉันกินนะ
มุ่งมั่นมากมุ่งมั่นมาก
มุ่งมั่นมาก
มุ่งมั่นรักควาย
ลองเดินเข้าไปดูข้างในไหมครับ
ไปไปไป
เดินเข้าไปดูข้างในไหม
โอ้โหที่นี่สวยงามนะครับบรรยากาศมีม้าแคระมีหมูน้อย โอ้โหนี่เล่นใหญ่อีกแล้ว
กินด้วยดิ
มันต้องขนาดนี้เลยเหรอวะ